ทันใดนั้นเสียงนอกฝูงชนทำให้ทุกคนมองย้อนกลับไปโดยไม่รู้ตัวทั้งโจเซฟและกุสตาโวไม่คาดคิดว่าจะมีคนเข้ามาแทรกแซงในเวลานี้เช่นเดียวกับที่เขาสงสัยเย่เฉินได้แยกตัวออกจากผู้คนที่อยู่รอบนอกแล้วและเดินต่อหน้ากุสตาโวและโจเซฟ น้องชายคนเล็กที่ถูกผลักออกไปไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงถูกเด็กตัวสูงและผอมคนนี้ผลักไปด้านข้างและก่อนที่พวกเขาจะตอบโต้ผู้คนก็เดินผ่านพวกเขาไปแล้วเมื่อเห็นว่าเย่เฉินเป็นใบหน้าแบบตะวันออกที่ไม่คุ้นเคยโจเซฟก็ชี้ไปที่เย่เฉินด้วยความโกรธทันทีและถามว่าคุณเป็นใครกำลังมองหาความตายใช่ไหม พูดอย่างนั้นเขาไม่ต้องการเสียเวลากับเย่เฉินและดุลูกน้องสองคนข้างๆเขาทันทีดึงเด็กคนนี้ออกมาให้ฉันและทุบตีเขาให้ตาย ทันทีที่ทั้งสองได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็เข้าหาเย่เฉินทันทีในความเห็นของพวกเขาเย่เชนสูงและผอมและเมื่อมองแอลวบแรกเขาเป็นคนประเภทที่ไม่เคยออกกำลังกายและทั้งสองคนล้วนเป็นผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อซึ่งใหญ่กว่าปากชามและเป็นเรื่องง่ายที่จะสอนบทเรียนให้เย่เชน ทั้งสองรีบมาหาเย่เฉินหนึ่งในนั้นยื่นมือออกมาและกำลังจะคว้าเย่เฉินและลากเขาออกไปแต่เขาไม่คาดคิดว่าเย่เฉินจะแข็งกระด้างทันใดนั้นก็ขยับตัวและคว้าแขนที่ทั้งสองคนเหยียดออก ทั้งสองคนตกใจและไม่มีใครเห็นว่าเย่เฉินทำมืออย่างไรแต่มือของเขาถูกเย่เฉินจับไว้เมื่อทั้งสองคนประหลาดใจมือของเย่เฉินก็บิดเข้าด้านในบิดแขนของทั้งสองคนให้เสียรูปในทันทีและเสียงแตกเหมือนประทัดก็มาถึงและทั้งสองคนก็โยนเข้าที่เป็นเวลาครึ่งสัปดาห์โดยตรงเนื่องจากแรงบิดมหาศาลของแขนและศีรษะของพวกเขาชนกันโดยตรงและศีรษะของพวกเขาก็มีเลือดออกในทันทีในเวลานี้สิ่งที่แย่ที่สุดคือแขนของพวกเขาซึ่งถูกหักออกเป็นหลายชิ้นขณะที่ทั้งสองคนนั่งบนพื้นและคร่ำครวญฝูงชนก็หวาดกลัวเย่เฉินอย่างสมบูรณ์พวกเขานึกไม่ออกเลยว่าเย่เฉินสามารถบิดชายกล้ามเนื้อสองคนที่มีน้ำหนักมากกว่าสองร้อยปอนด์ให้เป็นวอลเล่ได้อย่างง่ายดายพลังแบบนี้แม้แต่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในสหรัฐอเมริกาก็ไม่สามารถทำได้ โจเซฟก็งุนงงเช่นกัน เขาไม่ได้คาดหวังว่าลูกน้องที่มีอำนาจมากที่สุดสองคนรอบตัวเขาจะกลายเป็นขยะในทันทีเขาอยู่ในแก๊งมาหลายปีแล้วและได้เห็นการบาดเจ็บทุกประเภทและแขนที่หักของน้องชายสองคนของเขาถูกพลิกคว่ำมากกว่าหนึ่งครั้งโศกนาฏกรรมแบบนี้แม้ว่าจะเป็นการรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพเต็มรูปแบบฉันกลัวว่าฉันจะไม่สามารถถือโทรศัพท์มือถือได้ในอนาคตซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเทียบเท่ากับการสูญเสียแขนความแข็งแกร่งแบบนี้แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ โจเซฟซึ่งรู้สึกประหม่าเล็กน้อยถามเย่เฉินโดยไม่รู้ตัวคุณเป็นใครคุณต้องการทำอะไร ไม่ว่าคุณจะต่อสู้ได้มากแค่ไหนคุณอาจไม่สามารถเอาชนะเราได้สามสิบหรือห้าสิบคนใช่ไหม เย่เฉินยิ้มมองโจเซฟอย่างจริงจังและพูดอย่างจริงจัง เด็กของคุณเป็นคนร่านและขี้ลืมจริงๆฉันเป็นลุงเย่ของคุณคุณลืมไปแล้วเหรอโจเซฟไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินจะดุตัวเองว่าเป็นคนร่านเมื่อเห็นว่าเขาไม่แก่เท่าตัวเองเขายังบอกว่าเขาเป็นลุงของเขาและทันใดนั้นก็ตะโกนใส่น้องชายหลายคนรอบตัวเขาไปด้วยกัน ฆ่าเขา แม้ว่าน้องชายจะประมาทแต่ท้ายที่สุดพวกเขามีอาวุธอยู่ในมือและประกอบกับผู้คนจำนวนมากพวกเขาคิดว่าโอกาสในการชนะของพวกเขาไม่เล็กดังนั้นการแสดงออกของพวกเขาจึงเย็นชาและพวกเขาหันไปโจมตีเย่เฉินเย่เฉินทำท่าทางปิดกั้นในเวลานี้และพูดกับโจเซฟด้วยใบหน้าที่จริงจังคุณลืมมันไปแล้วหรือยังฉันกับพ่อของคุณเป็นเพื่อนที่ขี้ลืมและฉันมักจะเรียกเขาว่าพี่ใหญ่เพราะฉันเป็นพี่น้องกับพ่อของคุณแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเรียกฉันว่าลุงเหรอ ขณะที่เขาพูดออร่าของเย่เฉินได้แทรกซึมเข้าไปในสมองของโจเซฟอย่างเงียบๆคนทั้งตัวของโจเซฟตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็มองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างตื่นเต้น ลุงเย่จริงๆแล้วคุณลุงเย่ เสียงลุงเย่สองคนนี้ทำให้ทุกคนในที่เกิดเหตุตกตะลึงพวกเขาทั้งหมดคิดว่าเย่เฉินไม่ได้มาตามหาความตายด้วยดวงตาที่ยาวและเขารู้สึกละอายใจที่จะบอกว่าเขาเป็นลุงของโจเซฟนี่แค่เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่เหรอ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าโจเซฟจะยอมรับ ในเวลานี้โจเซฟใช้ความคิดริเริ่มอย่างตื่นเต้นที่จะก้าวไปข้างหน้าจับมือขวาของเย่เฉินด้วยมือทั้งสองข้างและพูดอย่างตื่นเต้นลุงเย่ทำไมคุณถึงมาที่นี่ฝูงชนรอบตัวเขาอ้าปากค้างและกุสตาโวก็งุนงงแต่เย่เฉินพูดเบาๆคุกนี้ไม่ได้เปิดโดยครอบครัวของคุณถ้าคุณมาได้ฉันจะมาไม่ได้เหรอคุณได้รับอนุญาตให้ทำผิดพลาดและคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ทำผิดพลาดลุงเย่ โจเซฟพูดด้วยความเคารพอย่างยิ่งในเวลานี้ใช่ใช่ลุงเย่คุณพูดถูก เย่เฉินเหลือบมองเขาแล้วชี้ไปที่กุสตาโวและพูดว่าวันนี้คุณให้หน้าลุงของคุณและคนนี้จะไม่แตะต้องเขาก่อนโจเซฟพูดโดยไม่ลังเลว่าโอเค ตั้งแต่ลุงเย่พูดแล้วฉันก็ไม่สามารถแตะต้องเขาได้อีกแล้วหลังจากนั้น เขามองไปที่กุสตาโวและพูดด้วยใบหน้าที่จริงจังกุสตาโวคุณโชคดีในวันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะลุงเย่ของฉันออกมาช่วยคุณพูดฉันจะปล่อยให้พี่น้องของฉันผูกคุณไว้ในรังของแตนอย่างแน่นอน กุสตาโวไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเขาได้ยินคำพูดของโจเซฟเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงคลื่นแห่งความสุขในใจไปตลอดชีวิตโดยคิดว่าเขาเกือบถูกลูกชายของเขาฆ่าอย่างลับๆและน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเขาอย่างไม่สามารถควบคุมได้เย่เฉินมาหากุสตาโวในเวลานี้ตบเขาที่ด้านหลังศีรษะและพูดอย่างเย็นชาทำไมคุณถึงร้องไห้มันหายใจไม่ออกเล็กน้อยโอเคไหม กุสตาโวไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินจะยกมือขึ้นตีเขาและปฏิกิริยาแรกของเขาคือโกรธแต่เมื่อเขาคิดว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาช่วยเขาหยุดโจเซฟเขาได้แต่กลืนความโกรธของเขาและแสร้งทำเป็นขอบคุณเซอร์ขอบคุณที่ช่วยฉันฉันจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน ตอบแทนฉันเย่เฉินพูดอย่างดูถูกดูรูปลักษณ์ของนกในปัจจุบันของคุณคุณต้องการตอบแทนอะไรฉันแม้ว่าหลานชายคนโตของฉันจะไว้ชีวิตสุนัขของคุณในขณะนี้แต่คุณคิดว่ามีอะไรอีกบ้างที่คุณสามารถรับมือกับคุณได้ในตอนนี้ ตอนนี้ทั้งครอบครัวของคุณได้รับการจัดการโดยลูกชายของคุณแต่ลูกชายของคุณต้องการชีวิตของคุณคุณเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ถ้าหลานชายคนโตของฉันไม่ฆ่าคุณในวันนี้ลูกชายของคุณจะหาคนอื่นมาฆ่าคุณในวันพรุ่งนี้หรือไม่ กุสตาโวพูดไม่ออกครู่หนึ่ง มันเป็นเพียงในขณะนี้ที่ในที่สุดเขาก็คิดออกสิ่งหนึ่งเนื่องจากลูกชายของเขาตั้งใจที่จะฆ่าตัวตายและควบคุมองค์กรอาชญากรรมทั้งหมดอย่างเต็มที่ทุกสิ่งที่เขาทำในเรือนจำบรุกลินก่อนหน้านี้เป็นเพียงความเจริญรุ่งเรืองที่ผิดพลาดในเวลานั้นฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีการสนับสนุนในคุกนี้ยิ่งกว่านั้นผู้คนบอกว่าไม่มีการหันหลังกลับเมื่อเปิดคันธนูและเนื่องจากลูกชายปล่อยให้โจเซฟทำกับตัวเองในวันนี้ตราบใดที่เขายังไม่ตายเขาจะไม่ยอมแพ้ความคิดนี้อย่างแน่นอนและเขาจะยังคงหาวิธีลอบสังหารตัวเองต่อไปสิ่งที่น่าเสียใจยิ่งกว่านั้นคือพวกเขาไม่สามารถไปหาครอบครัวโรธชิลเพื่อขอความช่วยเหลือได้และครอบครัวโรธชิลให้สิทธิพิเศษแก่พวกเขาเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาถูกลูกชายทอดทิ้งและพวกเขาคิดว่าพวกเขายังคงมีคุณค่าในการใช้และหากพวกเขารู้สถานการณ์จริงพวกเขาจะสูญเสียคุณค่าทั้งหมดให้กับพวกเขาดังนั้นหากคุณไม่สามารถหาการสนับสนุนที่แข็งแกร่งได้ไม่นานก่อนที่คุณจะตายในคุกนี้อย่างแน่นอนเย่เฉินคนปัจจุบันเป็นฟางช่วยชีวิตของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงรีบขอร้องเย่เชนเซอร์โปรดแสดงให้ฉันเห็นวิธีที่ชัดเจนตราบใดที่ฉันสามารถเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติที่อยู่ตรงหน้าฉันฉันยินดีที่จะให้เงินหนึ่งศูนย์ศูนย์ล้านเหรียญสหรัฐเป็นรางวัล เย่เฉินพูดอย่างดูถูกมาเถอะต้องขอบคุณฉันที่คุณสามารถช่วยชีวิตคุณได้ตอนนี้ นี้อย่าพูดถึงการดื่มไวน์แดงและกินสเต็กในมื้อต่อไปมันยังไม่ทราบว่าคุณจะมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนั้นได้หรือไม่ทั้งหมดนี้คุณยังคงเพ้อฝันเกี่ยวกับการฟื้นครอบครัวซานเชสในใจของคุณหรือไม่อย่าลืมว่าคุณถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยชาวอเมริกันและคุณไม่สามารถออกจากชีวิตนี้ได้กุสตาโวถามอย่างทำอะไรไม่ถูกนั่น แล้วตอนนี้ฉันควรทำอย่างไรดี เย่เฉินพูดเบาๆตามฉันมาฉันจะปกปิดคุณในอนาคตคุณไปบอกผู้คุมเรือนจำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ห้องขังของฉันและอยู่กับฉันฉันจะปกป้องความปลอดภัยของคุณกุสตาโวไม่รู้ว่าทำไมเย่เฉินถึงรู้ว่าเขาสิ้นหวังที่จะพลิกกลับแต่เขายังคงเต็มใจที่จะช่วยเหลือตัวเองคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาอดไม่ได้ที่จะแอบสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนนี้เป็น มันต้องเป็นอย่างนั้นไม่อย่างนั้นเขาจะช่วยฉันทำไมเขาถึงเต็มใจปกปิดฉัน และขอให้ฉันย้ายไปที่ห้องขังของเขาเพื่ออยู่กับเขา แต่แต่เขาชอบอะไรเกี่ยวกับฉันฉันแก่แล้ว ในเวลานี้เย่เฉินเห็นว่ากุสตาโวไม่ได้พูดเป็นเวลานานดังนั้นเขาจึงพูดอย่างเย็นชาฉันเตือนคุณฉันไม่ได้ช่วยคุณอย่างไร้ประโยชน์ฉันช่วยคุณคุณต้องเชื่อฟังคำสั่งของฉันในทุกสิ่งคุณต้องทำทุกอย่างที่ฉันขอให้คุณทำมิฉะนั้นฉันจะบอกหลานชายคนโตของฉันโดยตรงฉันไม่สนใจว่าคุณมีชีวิตอยู่หรือตายคุณเข้าใจไหม กุสตาโวตัวสั่นและรีบพูดว่าฉันฉันเห็นฉันเห็นพูดอย่างนั้นเขาบังคับให้ระงับความอัปยศอดสูในใจเดินขึ้นไปหาเย่เฉินก้มศีรษะลงและสำลักในอนาคตฉันจะทำสิ่งที่คุณขอให้ฉันทำเพียงแค่ขอให้คุณปกปิดฉันและอย่าให้ฉันถูกฆ่าโดยคนอื่น เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพอใจแต่จงใจพูดด้วยใบหน้าเย็นชาไม่ว่าฉันต้องการปกปิดคุณหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณฟังหรือไม่กุสตาโวรีบพูดว่าฉันเชื่อฟังฉันจะเชื่อฟัง ขณะที่เขาพูดเขาใช้ความคิดริเริ่มที่จะเอื้อมมือไปหากระเป๋ากางเกงของเย่เฉิน เย่เฉินคิดว่าผู้ชายคนนี้มีสิ่งที่ดีที่จะติดสินบนเขา แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเปิดกระเป๋ากางเกงของเขาแล้วถือกระเป๋ากางเกงที่เปิดออกอย่างไม่เต็มใจในมือของเขามองไปที่เย่เฉินอย่างน่าสงสารสีหน้าของเขาอับอาย แต่ก้มหน้าก้มตาตอบสนองเขาเย่เฉินเข้าใจความตั้งใจของผู้ชายคนนี้ทันทีนี่ไม่ใช่ก้านในละครอเมริกันเรื่อง Prison Break เหรอ ร่วมเขียนชายชราคนนี้ยังคิดว่าเขามีเจตนากับเขา เย่เฉินที่รู้สึกขยะแขยงยกมือขึ้นโดยตรงและตบเขาห่างออกไปไม่กี่เมตรและพูดอย่างดุ คุณป่วยหรือไม่ คุณคิดว่า แอล เอ โอ สื่อดูเหมือนจะมีส่วนร่วมในมูลนิธิหรือไม่ ถ้าคุณรังเกียจฉันอีกครั้งฉันจะปล่อยให้หลานชายคนโตของฉันฆ่าคุณ ครั้งแรกที่กุสตาโวถูกตบหน้าเมื่อเขาตัวใหญ่มากใบหน้าเก่าของเขาบวมขึ้นสูงทันที แม้ว่าความคิดแรกของเขาคือโกรธ แต่เขาก็โกรธมากจนเขาต้องการคิด เอ เค สี่สิบเจ็ด จากอากาศบางๆแล้วตีเย่เฉินด้วยกระสุนทั้งหมดของรถรับส่ง อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมาเขาก็รู้สึกโล่งใจและมีความสุขไปตลอดชีวิต ดูเหมือนว่าโจเซฟลุงที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันไม่ต้องการวางแผนต่อต้านเขาและในที่สุดเขาก็ไม่ต้องแบกรับภาระแห่งความอัปยศอดสูในไม่ช้าความสุขแบบนั้นก็ระงับความโกรธก่อนหน้านี้อย่างสมบูรณ์และรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเป็นครั้งแรกแต่รอยยิ้มนี้ประจบประแจงมากด้วยใบหน้าที่ประจบประแจงเขามองไปที่เย่เฉินและพูดด้วยรอยยิ้มฉันขอโทษนายเย่ฉันเข้าใจผิดอย่าโกรธไม่ต้องกังวลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะทำสิ่งที่คุณขอให้ฉันทำ